One, two, three, come on!
Mister อนันต์ Channel ภูมิใจเสนอ รีวิวทุเรียนกับมิสเตอร์อนันต์
อันนี้
สวัสดีครับผมพบกับผมอีกคนนะครับมิสเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวเราสั่งทุเรียนมานะครับผม <laughs> อ่านะครับผมลูกนี้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบแปด
ไม่ใช่น้ำหนักเท่าไหร่ลูกนี้นะ
ห่วย
หนองควางบึงนะครับ
สองร้อยห้าบาท
ลูกนี้จดไว้นะครับสองร้อยห้าบาทนะครับผมสองร้อยห้าบาทนะครับโลละร้อยสิบห้าบาทเราสั่งมาจากจันทบุรีนะครับผมเราสั่งมาสี่ลูกนะครับ
สองร้อยยี่สิบสอง
สองร้อยยี่สิบสองบาทจดไว้สิครับ
เอาไปเนี่ย
เอานั้นสลิปไปเลยสลิปไปเลยนะครับ เรามารีวิว
ดูสวยๆเนี่ยสามลูก
ด
สูอง
เอาไปแบ่งกันเยอะ
ทุเรียนเมืองจันทร์กันนะครับผม
ไม่เป็นไร สั่งมาให้กิน
เออ เอากูเอาอันนี้ก็ได้สองสองสอง
ตอนนี้เหลือดูเนื้อหน้าตาโอเคอยู่
เอาคุณได้เจียวเนี่ย
อ้าว
จอย
ลูกนี้สองร้อย
สองร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
สองบาท
สองบาทนะครับ
อ่า
เอาลงมาก่อนนะครับเอาลงมาก่อนนะครับอืม
เอา เอาลูกนี้ มันก็ได้ทั้งเบิด
สองร้อยห้าสิบบาทแล้วบ่นี่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
อันนี้นะก็โม่เนี่ยผู้ใดเสียวลูกใดกลัวลูกนี่ดอกสองร้อยยี่สิบสองบาทเนี่ย
อืม
งั้นผมเอาอันนี้
จอย จอยอยากได้แบบไหน
นั่นน่ะว่ากันเลือกเอาน่ะร้อยสองร้อยสองเจ็ดก็สองห้าน่ะ
เออ อืม จะอิ่มไหม
หน่วยน้อยอ่ะ
เอาไปด้วยไงไป
เอาหน่วยใหญ่อ่ะ
เออของพี่มันเยอะแยะไงไม่ต้องกลัวหรอกอ๋อของพี่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่คือสองร้อยห้าสิบบาท
ถ่ายให้มาดู
อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทั้งหมดก็ค่าส่งคนละสามสิบบาทตรงนี้ก็ สองร้อย แปดสิบบาทนะครับผมของมิสเตอร์นันก็สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
สามร้อยอ่ะ
เนี่ยสองร้อย บอกไปสามสิบบาทค่าส่งนะครับสองร้อยสามสิบบาทนี้ของน้องจอยนะครับน้องจอยสองร้อยเจ็ดสิบบาทเป็นสามร้อยพอดี ที่ใครใครจะแกะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมิสเตอร์นันจะไปรีวิวให้เร็ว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 ใครจะแกะเร็วเร็วใครจะกินนี่แกะเลยแกะเลย
ขอขอดูเนื้อก่อน
เออไปดูเนื้อก่อนนะดูเนื้อก่อน
บอกวิธีดูเนื้อให้อยู่
เอาเอาแกะให้ดูหน่อยสิใช้ใช้ความสามารถดิแกะเป็นไหม เอาดูดิ
แต่เขาบอกว่าไงนะ เผื่อเผื่อจะเค็มได้เราเราต้องแง้มสามเหลี่ยม
สองร้อยเท่าไหร่วะ
โอ้ยได้สิเฮ็ดสามเหลี่ยม
ก่อน เออเราจะ
เอาต้อมต้อมนี่เด้อ
อ่ามีดมาแล้วมีดมาเร็ว จอยไม่ไม่แกะแล้วจอย
เปิดสามเหลี่ยมดูเนื้อก่อนเช็คความสุกข้างในก่อนผ่าว่า
โอเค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 
เพราะเพราะบางทีมันจะได้เค็มได้
อืม
นี่ต้อมเบิ้ง จอยเช็คดูเนื้อก่อน
เช็คดูหน่อยเนื้อเนื้อเนื้อนะครับชิมให้ด้วยนะครับ อ้าวจิรโชติมาหน่อยดิเอาเคาะเคาะคือคือมากนะครับ
น่าจะกินได้เลย
บ่
คลิปนี้
ยังเหรอ
บ่ทันได้มันต้องมันต้องห่างๆนวล
คลิปนี้เป็นคลิปที่
ต้องหลวม
ๆเออ
คนชอบทุเรียนนะครับ
ๆลอง สามเหลี่ยมก่อน
เราสั่งมาสี่ลูกนะครับจากเมืองจันทร์โลละร้อยสิบห้าบาทนะครับผมเราไม่เห็นลูกนะครับเราก็สั่งมานะ เออนะครับ มีนางแบบเราก็ safety นะครับผม
ถ้ายังไม่สุกก็รออีกวันใช่ไหม
อืม
บ่ทันได้ขนาดนั้นบอก
โอ้นี่มืออาชีพเลยนะเนี่ยจอยเนี่ยมืออาชีพเลยเนี่ย
เนี่ยแต่ว่าเนื้อขาวเนี่ย
ไหนเนื้อเนื้อขาวเหรอผู้จัดการเราเนื้อขาวเหรอ
รอรอ เออ
ไหนไหน
ยังแข็งอยู่รอรอรอ
ยังกินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้ยังกินไม่ได้เขาส่งเผื่ออยู่แล้วพวกเนี้ย
โอ้ โอ้ยังกินไม่ได้นะครับผม
ถ้าสุกมาปุ๊บมันก็
อืม
น่าจะเละนะคิดว่า
นี่ก็โลละร้อยสิบห้าบาทนะครับผมสั่งมาจากเมืองจันทร์นะครับผม
สาม ก็ยังบอกว่าอีกสามวัน
อืม น้องจอยได้กี่ภูอ่ะ
ห้าภู
ได้ห้าภูนะครับตัวนี้
ภูเล็กอ่ะ
ตัวนี้
อยากได้ภูใหญ่
คน
ยังยังไม่เที่ยว
คนคน นะครับผมคลิปนี้ก็ได้ชมแค่นี้นะครับผม เพราะว่ายังไม่สุกนะครับยัง
บอกคิดถึงผู้หญิง
ยังไม่สุกนะครับยังขาวๆอยู่เดี๋ยวรออีกสักสามสี่วัน เออลองลองดูลองดูลูกนี้เผื่อเขากินได้นะเผื่อกินได้เขาจะกินเลยนะกินโชว์เลยนะ
เออ
แต่ถ้ากินโชว์ไม่ได้จะกินเนื้อไม่ได้กินเปลือกมันแทนครับเปลือกไปก่อนแล้วกัน
เปลือกครับ
เอาฮ่านะครับอุ้ยแตกออกมาเหมือนโอ้ยสั่งเมื่อวานนะครับผมเนี่ยรวดเร็วทันใจไปรษณีย์จ๋านะครับอันนี้ของไปรษณีย์ใช่ไหม
เออ
ของไปรษณีย์ไทยนะครับไม่ใช่เคอรี่นะครับอืม
สนิจ๋า
ไม่ปวกไม่
ดูดูดู ลุ้นครับลุ้นลุ้น ช่วงนี้
ช่างอันเป็นไงช่างอัน
หน้า ทุเรียนนะครับโอ้เหมือนกัน
เปลือกหนา
โอ้เปลือกหนาแล้วก็สงสัยจะได้กินนะเนี่ยกินโชว์ได้นะลูกนั่นเนี่ย
ยัง
โอ้ยังนะครับผมยังทุกคนนะครับ
แค่ป๊อกป๊อกกับหัว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวมิสเตอร์นันเอาลูกของมิสเตอร์นันมาแซะแซะก่อนเนี่ย อันนี้ลูกของมิสเตอร์นันครับได้กี่ภูไม่รู้นะครับมันมีภูเปล่าวะ เอา เอาแซะแซะดูหน่อยดิจอย แซะแซะให้พี่ดูหน่อยดิแซะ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 ดูหน่อยนี่ลูกของมิสเตอร์นันนะ
หน่อยแบบผู้ไงแบบ
อืมเล็ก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 ดูได้
มันคือม้วนออกมา
นี่แม่นี่แม่
อืมเราก็มือสมัครเล่นนะไม่ใช่มืออาชีพนะครับผม อืม ประมาณกี่วันได้กินวะเนี่ย
เอาคือเฮ็ดจังซั่น
อ้าวก็เฮ็ดจังซี่ตัว โอ้สวยดิบเลยครับผมดิบ
เอาเนื้อออกมาด้วย
เอา
เออได้กินแน่นอน
เอาชิมเลยจอยชิมเลยให้ชิมเลย
ได้มันดิบ
เอาเอาดิบดิบดิบก็ชิมเอาชิมครับชิมเอาเอาชิมชิมหน่อยอร่อยไหมอร่อยไหมจอยอร่อยไหม เยี่ยมใช่ไหมอันนี้อันนี้มันโอ้ยมันไม่เต็มใจนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ยังไม่ได้กินนะครับ
จบ กรอบปะ
ยังไม่ได้กินนะครับ
เนื้อเนื้อมีรสชาติหวานไหม
เดี๋ยว
มีใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้กินให้ดูนะครับเพราะทุเรียนยังไม่สุกเลยครับผมเดี๋ยวรอ
ก็วางไว้
ถ้าใครชอบกินนี้ก็ ช่วยเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้มิสเตอร์นันด้วยนะครับผม เออเดี๋ยวมิสเตอร์นันเอา
รักกินไปรัก
มิสเตอร์นันจะไปบ่มไว้สักสี่ห้าคืนก่อน
มิสเตอร์นันทำไมได้ภูใหญ่จัง
ตรงไหนไม่ได้เลือกกับเขาเลย
ปูดอีดปีดเลย
หนึ่ง
ไม่ได้เลือกกับเขาเลยนี่นะให้เลือกเอาเลยเนี่ยนะ
สี่
อืม
บอสน่าจะสี่ภูใหญ่ๆ
โอเคครับมิสเตอร์นันได้ประมาณสี่ภูนะครับผมสองร้อย สองร้อยแปดสิบบาทรวมค่าส่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ไม่ได้ชิมให้ดูนะครับ
เออ